ในหลักการในนี้ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณท่านประธานในพิธีคือคุณชายนครชัย ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับซึ่งท่านมาเป็นประธานให้พวกเราของท่านอาจารย์ทวีนี่เป็นเรื่องสำคัญมากที่ หลายคนคงจะได้เห็นผลงานท่านมา จากหลายๆครั้งแล้ว ผลงานศิลปกรรมของท่านอาจารย์ทวีมาตั้งแต่ครั้งที่ท่านได้รับรางวัล ศิลปกรรมแห่งชาติผลงานท่านปรากฏติดอยู่ในห้องอาจารย์ศิลป์ที่ พิพิธภัณฑ์อาจารย์ศิลป์ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ผลงานของท่านอาจารย์ทวีอาจจะ ในครั้งนั้นนี่ท่านเขียน รูปที่มีเรื่องของ ที่ไม่ซับซ้อนคือเขียนคือ ฝีแปลงอารมณ์ความรู้สึกที่ท่านมีในการสร้างสรรค์ หลังจากนั้นไม่นานท่านอาจารย์ทวีก็มาแสดงผลงานให้พวกเราได้เห็นที่มหาวิทยาลัย ที่ศิลปากรอยู่หลายครั้ง เขียน ภาพที่เป็นการแสดงออกง่ายๆจากทิวทัศน์หรือว่าภาพหุ่นนิ่ง ท่านเขียนสิ่งที่เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตที่โคราช
ด้วยกัน บ่อยมากแล้วก็ อาจารย์ทวีเคยเล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่เข้ามาที่เรียนเพาะช่างเนี่ย ตอนนั้นศิลปินที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งก็คือเหมเวชกร อาจารย์ทวีก็ข้ามสะพานพุทธไปฝั่งธนไปเห็นสำนักงาน เหมเวชกรไม่เห็นตัวจริงนะเห็นแค่ป้ายเห็นแค่ป้ายเหมเวชกรกลับมาเนี่ยพลังมันเยอะแล้วคือศิลปะเนี่ยเวลาเรียนทำงานศิลปะเนี่ยมันต้องมีศิลปินในดวงใจเติบโตมาด้วยกันที่โรงเรียนเพาะช่าง นี่ ในช่วง หลังๆเนี่ยเราเดินสายไปด้วยกันเยอะมากนะฮะไปทั้งต่างจังหวัดไปทั้งต่างประเทศ ก็ทำงานศิลปะตลอดเวลาเป็นครูสอนศิลปะถ่ายทอดให้กับ มาเป็นยาวนานจนกระทั่งเกษียณ แต่อาจารย์ทวีก็ยังไม่เลิกค้นคว้าเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันเนี่ย สิ่งแรกเลยคือหนังสือศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนอาจารย์ทวีก็หอบมากจนกระทั่งต้องเอาเสื้อผ้าทิ้งนะฮะ